ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้ฟังมุมมองของคุณกอบสิทธิ์ ศิลปชัยจากธนาคารกสิกรไทยวิเคราะห์เกี่ยวกับภาพรวมนะคะว่า คิวอี
ค่ะ
เนี่ยตกลงคุณกอบสิทธิ์ก็บอกว่าก็น่าจะมีต่อเพราะว่าเบน เบอร์นันเก้มองแล้วว่านโยบายการคลังของสหรัฐเองเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาเป็นรูปธรรม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติจะถอน คิว อี แปลว่าสหรัฐเนี่ยก็ต้องเจอพายุหนักเลยล่ะคือทั้งนโยบายการเงินและการคลังไม่มีอะไรที่จะเข้ามาช่วยประคับประคองเศรษฐกิจสหรัฐนะคะแล้วก็วิเคราะห์มาที่ยุโรปก็ยังคงคาราคาซังกันอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
จีนนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มี hard landing แต่ก็ต้องดูนโยบายต่อไปว่าจะมีการประคับประคองเศรษฐกิจยังไงกันบ้างท่ามกลางวิกฤตของเศรษฐกิจโลกณขณะนี้เนี่ยนะคะอีกประเทศหนึ่งที่มีบทบาทมากขึ้นในปีนี้คือญี่ปุ่นค่ะคุณอ๋อยคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่ชินโซอาเบะขึ้นมานี่ก็มีการปรับนโยบายทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการทำ คิว อี ของทางญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้จะมีส่วนแล้วก็มีผลต่อเศรษฐกิจต่างๆอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ลองไปฟังคุณกอบสิทธิ์ ศิลปชัยผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนจากธนาคารกสิกรไทยค่ะ
มองยังไงบ้างกับญี่ปุ่นในในครึ่งปีแรกแล้วก็บทบาทของญี่ปุ่นในครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีบทบาทต่อโดยเฉพาะยิ่งเราก็ใกล้เขาด้วยนะคะจะกระทบหรือว่าจะส่งผลดีกับเรามากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับคือคือถามว่าจะจะเป็นผลดีเนี่ยคือคงต้องรอก่อนเพราะว่า แผนตองสองของเขาก็คือพยายามจะเพิ่มเงินเฟ้อเป็น สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โดยการ เพิ่มฐานเงินสองเท่า
อ่าฮะ
ภายในสองปีเนี่ยคือการที่อยากจะให้เงินเฟ้อเนี่ยไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีองค์ประกอบของเงินเฟ้อสองด้านนะด้านแรกก็คือต้นทุน
ค่ะ
นะฮะต้นทุนก็คือของแพงขึ้น
อือฮึ
ของของญี่ปุ่นเนี่ยต้องแพงขึ้นแน่นอนเพราะว่าเขาลดค่าเงินของเขานะ
cost push inflation ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น cost push inflation ก็คือถ้าเราบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นค่าเสื่อมของเงินคืออันนี้เป็นสิ่งที่เขาเจตนาแต่สิ่งที่จะบอกว่าจะเป็นที่ทำให้
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยภาวะเงินฝืดที่แอบแฝงเนี่ยคือคือฝังลึกเนี่ยตั้งยี่สิบกว่าปีเนี่ยก็คือทำยังไงให้เงินเฟ้อมาจากอุปสงค์ก็คือคนญี่ปุ่นอยากจะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนั่นเองซึ่งมันมีประเด็นหนึ่งที่เราคงต้องตระหนักว่า
อือฮึ ค่ะ
ประชากรของญี่ปุ่นเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของเขาเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
นั่นคือถามว่า ผู้สูงอายุเนี่ยมีความอ่อนไหวต่อ ดอกเบี้ยที่ถูกหรือไม่เนี่ย
อือฮึ
คงไม่ใช่ไปมาๆเนี่ยคือผู้สูงอายุอาจจะอาศัยดอกเบี้ยด้วยซ้ำในการที่ประคับประคอง อาชีพตัวเองเนี่ยทุกวันต่อวันต่อวันนะครับนั่นคือตอนนี้ที่เราอาจจะเห็นว่า
ค่ะ
เงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ได้พุ่งพุ่งออกขึ้นนะครับยังติดลบอยู่นะแต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ถ้าประเมิน คล้อยตามแบบ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาก็พยายามจะมองว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะเริ่มจะดีขึ้นนะครับแต่เราต้องกลับมาถามว่าเขาดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าเป็นการแบ่งเค้กไปแย่งเค้กจากประเทศอื่นหรือเปล่านะครับเราอาจจะเห็นว่าทำไมจีนเองก็ไม่พอใจ
ค่ะ
เกาหลีเองก็ไม่พอใจนะครับเพราะว่าสินค้าหลายอย่างเนี่ยเริ่มจะบอกว่า
อือฮึ
ใกล้เคียงกันมากสินค้าไม่ว่าจะเป็นเราจะซื้อ
ค่ะ
flat screen นะครับ
อือฮึ
จะเลือกได้ทั้ง Sony จะเลือกได้ทั้งแอล
ค่ะ
จี หรือว่ามือถือเราจะเลือก Sony Xperia หรือว่าเราจะเลือก Samsung อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
Galaxy ก็ตามเนี่ยสินค้าของเขาเนี่ยมันมีความคล้ายเคียงกันมาก
คือเมื่อก่อนญี่ปุ่นจะแพงแต่พอมาดำเนินนโยบายนี้ปุ๊บเนี่ยเงินเยนอ่อนค่าทำให้ของเขามูลค่าเนี่ยมันลงมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เลยต้องถามว่าสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยคงชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าทำให้สินค้าของเขาเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับแต่จะบอกว่าคล่องตัว
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเราดูสินค้าของญี่ปุ่นหลายอย่างเนี่ยมันผลิตในหลายประเทศนะฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือจะบอกว่าผลิตในถ้าถ้าญี่ปุ่น คงคงต้องบอกว่าสินค้า high-end ของเขาเนี่ย
อือฮึ
คือคงได้เปรียบแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นระดับของเรื่องของผู้บริโภค
ค่ะ
consumer ทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้เปรียบทีเดียวเพราะว่าฐานการผลิตของสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ทั่วทั่วโลกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็เป็นประเด็นที่จะบอกว่ามันเป็นอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็คงได้ได้เปรียบพอสมควรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในเกาหลีหรือว่าบริษัทในจีน
คือโดยภาพรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วก็คือจะได้เปรียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะได้เปรียบจะได้เปรียบแต่มันก็เป็นประเด็นที่บอกว่าการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เค้กของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันขยายขึ้นหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ
หรือว่ามันเป็นการที่ผ่าเค้กรอบใหม่อีกทีว่าชิ้นที่ญี่ปุ่นจะได้จากเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะได้มากขึ้นแต่มันเป็นการที่ไปเบียดชิ้นของประเทศอื่นก็คือของเกาหลีกับจีนนั่นเอง
ประเทศอื่นๆ อืม
ถือว่านี้มันเป็นการที่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจเพราะว่าทุกคนเนี่ยสงสัยไปมาๆเนี่ย คง เริ่มหมด ยังไงแนวคิดใหม่ๆในการที่จะทำให้เศรษฐกิจมันขยายตัวได้ก็เลยต้องอาศัยการพิมพ์เงินนะครับสุภาษิตของฝรั่งเขาก็บอกว่า เวลา เงินมันก็เท่ากับเวลานะครับเพราะฉะนั้นคือการที่พิมพ์เงินมามากขึ้นมันก็เพียงแค่เป็นการที่เพิ่มเวลาก็คือซื้อเวลานั่นเองครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะนี่ก็คือญี่ปุ่นนะคะแต่ทีนี้หลังจากนี้ต่อไปในเมื่อญี่ปุ่นเองไม่ว่าจะประชุม จี เจ็ด จี ยี่สิบ อะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าการกระทำของญี่ปุ่นก็ไม่ได้โดนคอมเมนต์อะไรเลย
คอมเมนต์คงไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยผิดกันทั้งนั้นนะครับคือคือต้องบอกว่าเราดู งบดุลของธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยมันเพิ่มขึ้นห้าเท่า เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันเจ็ด นะครับก็คือก่อน
ค่ะ
crisis นั่นเองของเฟดเองเนี่ยก็ประมาณสาม สามเท่าคือ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ อี ซี บี ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ธนาคารของ บี โอ เจ เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อืม
และสิ่งที่เขาทำวันนี้เนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะเหมือนไม่ได้แตกตื่นนะฮะหรือว่าแตกตื่นช้าเกินไปเลยตอนนี้เขาตื่นแล้วนะครับเขาก็เลยบอกทางเอ๊ะนี่มันไม่ยุติธรรมเนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ
บี โอ อี ก็เพิ่มงบดุลของตนเองเนี่ยห้าเท่าทำ
อือฮึ
คิว อี ไปค่อนข้างจะมากมายทีเดียวถึงเวลา
ค่ะ
บี โอ เจ บ้างนะครับเพราะว่าก่อนก่อนวิกฤตเนี่ยตอนนั้นดอลลาร์เยนเนี่ยก็เกินร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
เลยสิ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำเนี่ยก็พยายามจะเรียกคืนสิ่งที่เคยเป็นมาก่อนก็คือให้ค่าเงินของเขาเนี่ย มีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น
ค่ะและแน่นอนนะคะเมื่อญี่ปุ่นอยากที่จะเข้ามาแข่งขันเราเองเราก็ต้องอยู่ในตลาดการแข่งขันเพราะเราอยู่ในเอเชียใช่ไหมคะ
ครับ
ผลกระทบตรงนี้คุณกอบสิทธิ์จะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็มีการลงทุนเข้ามาในบ้านเรามากขึ้น
ครับผม
เงินเยนอ่อนค่าแน่นอนเราซื้อของเขาถูก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเงินที่เขาจะใช้เข้ามาในลงทุนต้นทุนเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันอย่างนี้มันจะมากระทบกับเศรษฐกิจไทยในทางอ้อมโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ
ใช่ครับ
เอฟ ดี ไอ ไหมคะ
ครับคือคืออาจจะอาจจะต้องมองว่าประเด็นเรื่องของการที่มีการทำ คิว อี เนี่ยซึ่งเราอาจจะเห็นข่าวอันหนึ่งว่า โซนี่อาจจะมีการปรับโครงสร้างของเขานะครับคือในในช่วงที่มันมีดอกเบี้ยถูกๆมากๆเนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
merger acquisition เนี่ยมันจะมีนะคือมันก็ต้องคงต้องดูก่อนว่าการที่ทำ คิว อี ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยจะมีการกระตุ้นให้ภาคธุรกิจของทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยปรับโครงสร้างของเขาหรือเปล่านะครับคือเราอาจจะบอกว่าโซนี่แต่ก่อนก็เป็นบริษัทชั้นนำนะครับ
ค่ะ
คือคนก็มีการพูดถึงว่าสินค้าเช่นเราใช้ iPhone iPhone เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นคนที่โซนี่น่าจะเป็นคนที่คิดตั้งแต่ต้นนะครับ
อือฮึ
คือเราดูสินค้าก่อนที่โซนี่เคยทำเช่น Walkman เนี่ยเป็นคนบุกเบิกนะฮะมีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็หลังจากสักพักหนึ่งเนี่ยโซนี่ก็ถอยหลังมา
อือฮึ ค่ะ
พอสมควรนะครับ
แทนที่ iPod นี่ Sony แต่ไม่ใช่ใช่ไหมเป็น
ถูกต้องครับใช่
Steve Jobs
ใช่ครับก็คือก็คือคือคือโซนี่เองเนี่ยเป็นเป็นคนที่ถ้าสิบ
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นผู้นำในเชิงของเทคโนโลยีตอนนี้ก็อาจจะล้าหลังไปนะครับเลยถ้าสมมุติว่ามีการทำ
ใช่ค่ะ
คิว อี อะไรกันมากขึ้นเนี่ยทำให้ภาคธุรกิจของทางญี่ปุ่นเนี่ย ตื่นตัวขึ้นมาเนี่ยเราต้องปรับโครงสร้างต้องมาแข่งนู่นแข่งนี่มากขึ้นนะครับก็จะทำให้มีการปรับเรื่องของทัศนคติในการลงทุนมากขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ได้เนี่ยก็คงคงได้แน่นอนได้บางส่วนแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องของเราดูประวัติศาสตร์ของเรากับญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมานานพอสมควรนะครับเขามองเราก็เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์หรือว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเขาก็ไว้วางใจเพียงแต่ว่าเราอย่าทำให้เกมมันเสียนั่นเองโดยการที่ บริหารแล้วก็มีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะเรื่องของญี่ปุ่นก็เป็นตัวจุดชนวนคำว่าสงครามค่าเงินสงครามดอกเบี้ยเราจะเห็นได้นะคะว่าไม่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบางทีบางประเทศอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยก็มีเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะยิ่งญี่ปุ่นออก คิว อี มาอีกนะคะแน่นอนกระแสเงินก็ไหลเข้ามาประเทศอื่นๆก็คงจะต้องเจอเช่นกันการรับมือของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปบ้างก็ลดอัตราดอกเบี้ยบ้างก็จะไปมีนโยบายปลีกย่อยนะคะคุณกอบสิทธิ์มองภาพรวมในเรื่องของสงครามค่าเงินสงครามอัตราดอกเบี้ยยังไงบ้างว่าจากนี้ต่อไปในครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจโลกต้องเผชิญกับเกมที่เขาเรียกว่าเกมอะไรฮะ
ครับ ครับ เกมเกมพิมพ์เงินนะฮะเกมสภาพคล่องหรือว่าเราจะบอกว่าเป็นสึนามิในเชิงการเงินเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับคือบางคนก็อาจจะบอกว่าอยากจะตั้งรั้วนะครับ
ค่ะ
ตั้งรั้วในการที่ไปทำเรื่องของการควบคุมเรื่องของ capital control เนี่ยถามว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะฮะมันก็มีทั้งคนได้คนเสียนะครับ เร็วๆนี้นี่ผมก็ได้มีโอกาสที่พูดคุยกับ ธนาคารอีกที่หนึ่งเขาซึ่งเขาเขาก็วิตกกังวลเหมือนกันว่าถ้ามีการทำเรื่องของมาตรการมากจนเกินไปเนี่ยไปมาเนี่ยอันดับความน่าความน่าเชื่อถืออาจจะคงคงไม่ใช้คงไม่ใช่คำนั้นดีกว่าฮะความน่าสนใจในการลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำลำบากมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะกระทบต่อเรื่องของต้นทุนในการที่เราอยากจะทำปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจเราโดยที่จะลงทุนสองล้านล้านบาทเนี่ยต้นทุนตรงนี้มันก็แพงขึ้นนะครับมันก็อาจจะทำให้เรื่องของความน่าสนใจหรือว่าความที่จะเดิน เรื่องของการลงทุนเนี่ยก็อาจจะสะดุดไปนะครับซึ่งก็เป็นผลไม่ดีนะฮะ แต่บางส่วนเนี่ยก็ต้องบอกว่า ปรากฏการณ์ที่เขาทำขนาดนี้เนี่ยในการที่เขาจะพิมพ์เงินเนี่ยคงคงหลีกเลี่ยงลำบากแล้วก็คงทำบริหารความผันผวนได้ถึงระดับหนึ่งนะครับก็คงต้องให้ผู้ประกอบการเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นว่าโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะมากทีเดียว
ค่ะ
เคยเห็นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยแทบจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงไม่นะครับเราคงเห็นดอกเบี้ยของ
ค่ะ
บี โอ เจ ใน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเห็นมานานแล้วนะครับแต่คนอื่นเนี่ยเริ่มเดินในทิศทางคล้ายๆเหมือน บี โอ เจ หรือว่าญี่ปุ่นนั่นเองก็คือว่าภาวะเงินฝืดเนี่ยเริ่มจะเป็นภัยมากกว่าภาวะเงินเฟ้อนะครับเลยเงินเหล่านี้เนี่ยที่มันจะสร้างความผันผวนเนี่ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราทำอะไรได้บ้างก็คือเราจะทำให้เรื่องของความน่าสนใจของค่าเงินของเราเนี่ยไม่เป็นจุดเด่นนะครับคือยังมีจุดเด่นคงคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราจะลดดอกเบี้ยมากกับเขาไปไปไปเท่ากับเขาเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่า เรื่องของวงจรของเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราพัฒนาช้ากว่าเขานะครับนั่นคือเราในอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังพัฒนาอยู่เนี่ยจะไปทำตัวเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วก็คงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
นั่นคือเงินเฟ้อของเราเนี่ยคงต้องอยู่ในระดับที่สูงกว่าเขาแน่นอนแต่เราคงก็ก็ในในสถานการณ์เดียวกันเราก็ไม่สามารถลดดอกเบี้ยใกล้เคียงกับเขาได้เพราะว่าความยืดหยุ่นของเขาในเชิงของเงินเฟ้อ เขาอยู่ในภาวะเงินฝืดมากกว่าเราไม่ได้อยู่ในเชิงของภาวะเงินฝืดแต่ก็ไม่สามารถที่มีความยืดหยุ่นในการที่ลดดอกเบี้ยเหมือนเขาได้นะครับ เลยถามว่าเราเราเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือว่าตอนนี้เงินมันมีที่เลือกหลายที่นะครับก็นักลงทุนก็คงสนใจว่าตราสารหนี้ในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์ในประเทศเราเนี่ยคือตอนเขาเห็นตัวเลข
อือฮึ
จี ดี พี ของเราอยู่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ของเขาได้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อือฮึ
เขาก็มันก็คงตัดสินใจไม่ยากนะครับว่าเขาอยากจะหาที่ที่มันเติบโตเร็วกว่าประเทศเขา
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ยังไงก็ตามถึงว่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเสน่ห์มันก็ไม่สามารถลบเสน่ห์ได้ทั้งหมดนะครับเงินมันก็ต้องมาอยู่ดีแต่สิ่งที่เราก็สามารถทำได้ก็คือ เราพยายามจะให้มันไปหาที่อื่นมากกว่าเรานะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนเปรียบเทียบว่าการพิมพ์เงินเนี่ยเหมือนมีการมียุงมากขึ้นนั่นเองเราก็ต้องฉีดยากันยุงไว้ให้เขาไปไปหาคนอื่นนั่นเองแต่ว่าจะจะกำจัดยุงทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
และนี่มันเป็นสิ่งที่ที่บอกว่าเราดอกเบี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คือประเด็นที่คนอาจจะพูดถึงว่า ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ทำให้เงินทุนไหลเข้ามาประเทศเราก็ก็ถูกต้องนะครับแต่เราก็ต้องทำยังไงว่า เราเปรียบเทียบกับคือคือเขามั่นใจเราเพราะว่าความเสี่ยงเขาประเมินว่าความเสี่ยงของเราลดลง
อือฮึ
ปีสองปีที่แล้วเราอาจจะพูดถึงภาวะการเมืองตอนนี้ภาวะการเมืองมันก็เริ่มดีขึ้นเขาคงไม่พูดถึงเรื่องตรงนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือความเสี่ยงเราลดลงแต่ผลตอบแทนที่เรายังให้เนี่ยยังคงเดิม
ค่ะจากญี่ปุ่นนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นก็เข้ามาร่วมในเกมแห่งการอัดฉีด
ค่ะ
คิว อี ก็คือเม็ดเงินเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันฟลอต่างๆนะคะก็ต้องจะแสวงหาผลตอบแทนที่ให้ผลตอบแทนสูงบ้านเราก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายนั้นด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็คงจะหลีกเลี่ยงไปไม่ได้ละค่ะที่จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงพักยกนะคะแล้วก็หลังจากนี้เองเนี่ยเราอาจจะต้องมาเตรียมตัวรับมือกันต่อหรือไม่อย่างไรแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจไทยนั้นในมุมมองของคุณกอบสิทธิ์เป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ และช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อเกี่ยวกับราคาน้ำมันค่ะ